เราจะเห็นท่าทีของทูตกัมพูชาใช่ไหมฮุนซาเรือนเมื่อวานนี้เนี่ยเขาเดือดเลยนะเหมือนเขาโดนไล่กลับประเทศไปเนี่ยแล้วเขาก็โพสต์ Facebook อยู่ช่วงหนึ่งถึงแม้จะลบไปก็แล้วแต่แต่พอมีการเผยแพร่โพสต์ของฮุนซาเรือนเนี่ยทำให้คนไทยเนี่ยไม่พอใจ
เพราะบางคนตกใจนะเฮ้ยทูตปกติเขาไม่ใช่โพสต์ท่าทีแบบนี้นะ
ทูตก็ต้องแบบระมัดระวังใช่ไหม
ระมัดระวังคำพูดระมัดระวังคำที่ใช้
แต่นี่เนี่ยอาจจะเป็นเพราะอีกหมวกหนึ่งคือหลานสมเด็จฮุนเซนด้วย <laughs> นะหลายคนก็บอกว่าเข้าใจได้อ๋อก็เลยเดือดเป็นพิเศษและนี่ฮะพอมีเหตุการณ์เมื่อเย็นวานนี้ มีมือดีนะฮะคุณผู้ชมน่าจะไม่พอใจทางด้านของทูตกัมพูชาก็เลยไปแสดงออกที่สถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยที่ถนนประชาอุทิศไปพ่นสีคำหยาบคุณผู้ชมฮะที่กำแพงของสถานทูตโดยล่าสุดเนี่ยพบนะครับว่าผู้ที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นชาย3คนนี่ไปช่วงเวลาที่ไปก่อเหตุพ่นสีที่บริเวณรั้วสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยด้วยถ้อยคำข้อความหยาบคายนะ นี่จริงแม้จะลบไปแล้วเนี่ยแต่ก็ยังพออ่านออกก็คือไปพ่นแสดงอารมณ์เนี่ยขึ้นต้นด้วยคอควายเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปพ่นเมื่อช่วงค่ำวานนี้3จุดนะครับเป็นคำเดียวกันทั้งหมดเนี่ยวันนี้ก็เลยต้องมาลบแล้วก็แน่นอนครับวันนี้พอเราลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุเนี่ย ก็พบว่าเอาสีมาปิดทับแล้วแล้วก็เจ้าหน้าที่เอาแผงเหล็กมาปิดกั้นเป็นแนวยาว3จุดที่มีการพ่นข้อความ นะครับซึ่งจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.วังทองหลางที่กำกับดูแลพื้นที่นี้เนี่ยตำรวจบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณสัก2 ทุ่มนะฮะ หลังเกิดเหตุตำรวจสุดท้ายก็สามารถไปติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุได้1รายชื่อว่านายเบญจพลอายุ29ปีเป็นคนกรุงเทพจับได้ในพื้นที่ห้วยขวางแล้วก็พาเจ้าตัวมาชี้จุดเกิดเหตุทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็คุมตัวส่งสน.วังทองหลางอันนี้ก็ผิดในเรื่องของพรบความสะอาดนะฮะแล้วก็เปรียบเทียบปรับแล้วก็ปล่อยตัวไปอันนี้ก็ต้องช่วยกันปรามนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เราก็ให้มันเป็นไปตามวิถีนะครับตามกรอบแต่ตำรวจก็บอกว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยสถานทูตกัมพูชาเนี่ยวันนี้ก็เลยต้องส่งกำลังพล3นายเข้ามาประจำสถานทูตผลัดเปลี่ยนกำลังตลอด 24 ชั่วโมงดูแลความเรียบร้อยนะครับส่วนจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงอย่างไรต่อไปขึ้นอยู่กับผู้บังคับบัญชาพิจารณาแต่ณขณะนี้สถานการณ์ยังปกติแต่วันนี้พอทีมข่าวเราลงไปที่พื้นที่ที่สถานทูตกัมพูชาเนี่ยได้มีโอกาสคุยกับรปภ.ประจำสถานทูต ซึ่งเขาก็เป็นคนกัมพูชาเนี่ยนะฮะเขาก็เปิดใจนะฮะคือเขาบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยในมุมของเขาเขาก็รู้สึกเสียใจหลังจากทราบข่าวการปะทะกันระหว่างทหารไทยกัมพูชานะครับบอกเมื่อเช้านี้ตัวเองเนี่ยติดต่อกลับไปที่ครอบครัวฮะเขาบอกครอบครัวเขาเนี่ยอยู่ห่างจากปราสาทตาเมืองธมแค่13 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะแล้วเขาก็ทราบว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่กัมพูชาเนี่ยสั่งอพยพประชาชนตามแนวชายแดนแล้วทางพี่รปภ.เขาก็เลยบอกว่าครอบครัวตอนนี้ก็เลยถูกอพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับเขาก็ยังรู้สึกเป็นห่วงครอบครัว นะฮะอยากให้เหตุการณ์ยุติโดยเร็ว ก็เลยถามว่าตกลงแล้วก็คือพอมีคำสั่งให้ทูตกัมพูชากลับประเทศเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้เขากลับไปแล้วใช่หรือไม่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่าใช่ครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นๆยังคงอยู่ปกติทำงานปกติเหมือนเดิมแล้วบรรยากาศบริเวณด้านสถานทูตกัมพูชาเนี่ยล่าสุดเห็นว่ามีตำรวจสันติบาลมาดูแลความสงบเรียบร้อยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็มีสน.วังทองหลางปฏิบัติหน้าที่อยู่ฮะใครจะเข้าใครจะออกใครจะมาเพ่นพ่านอะไรหน้าประตูตำรวจก็คอยสอดส่องส่วนประชาชนชาวกัมพูชาบางส่วนที่ต้องเข้ามาติดต่อราชการเนี่ยก็สามารถเข้าออกได้ตามปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเข้มงวดนะฮะ อันนี้ก็คือสถานทูตกัมพูชาประจำประเทศไทย อีกด้านหนึ่งฮะสถานทูตไทยณกรุงพนมเปญคุณผู้ชมครับล่าสุดเขามีการโพสต์ข้อความออกมาผ่านทาง Facebook บอกว่าสถานเอกอัครราชทูตได้ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พบว่าหลังจากมีการปะทะกันหลายจุดตามแนวชายแดนมีแนวโน้มว่าจะยืดเยื้อและลุกลามมากขึ้น สถานเอกอัครราชทูตจึงขอแนะนำครับให้คนไทยที่พำนักหรือพำนักชั่วคราวอยู่ในกัมพูชาไม่มีความจำเป็นต้องเดินทางออกจากขอให้ไม่มีความจำเป็น อะไรเนี่ยขอให้เดินทางออกจากประเทศโดยเร็วที่สุดนะฮะเท่าที่จะสามารถดำเนินการได้อย่างปลอดภัยนะครับขอความร่วมมือให้คนไทยที่ไม่มีความจำเป็นอย่างยิ่งยวด ที่จะต้องอยู่ในกัมพูชาเนี่ยนะขอให้งดการเดินทางเข้ากัมพูชาในช่วงนี้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายนะครับส่วนในกรณีฉุกเฉินหรือความต้องการความช่วยเหลือเนี่ยสามารถติดต่อหน่วยงานของไทยได้ตามที่อยู่ที่เขาให้เอาไว้นะครับก็คือสถานทูตณกรุงพนมเปญหรือว่าสถานกงสุลใหญ่ณเมืองเสียมราช call center ของกรมการกงสุลตามหมายเลขที่เขาขึ้นไว้ในหน้าเพจได้เช่นเดียวกันนะก็แจ้งเตือนกันใครไม่มีเหตุจำเป็นตอนนี้ก็ ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งเข้าไปในกัมพูชานะครับ